เหรียญเก่าเป็นยังไง โดยส่วนตัวแล้วผมเป็นคนชอบ สะสมเหรียญสายกรรมฐานอยู่แล้วนะครับผมก็เลย พอดีแม่ให้เหรียญนี้ มาผมก็เลยเอามา ให้เพื่อนๆพี่ๆดู เหรียญนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เหรียญรุ่นนี้ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ จับนี่ตึงมือเลย ครั้งแรกจับครั้งแรกตึงมือ โอเค นี่ครับ ธรรมชาติของความเก่า จะมีรอยผ่านการใช้ มีรอยผ่านการใช้ นี่ฮะ มีรอยผ่านการใช้ มาบ้าง เนี่ย แต่ก็เหรียญก็ยัง มีธรรมชาติ ไม่ถือว่ายังไม่สึกมากเนาะ เหรียญยังไม่สึกมาก ยังพอเห็นตัวหนังสืออยู่ ข้างหน้า เขียนว่าหลวงปู่มั่นทัตโต แรกๆผมแปลกใจนะ ว่าหลวงปู่มั่นทัตโต เหรียญเนี้ยกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเนี่ย ใช่องค์เดียวกันหรือเปล่า อันนี้ผม งงๆอยู่ทีแรกนะ แต่ว่าดูหน้าแล้ว ก็เหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่เขา ประวัติเขาเขียนบอกว่า วัดโนนเจริญ ไม่แน่ใจ โอเค ไม่เป็นไรครับ เราดูธรรมชาติ เดี๋ยวเรื่องนั้นเราไปค้นดูอีกทีนะ ว่าหลวงปู่มั่นทัตโตเนี่ยกับภูริทัตโตเนี่ยเป็นองค์เดียวกันหรือเปล่า แต่หลักๆผมจะให้ดู ธรรมชาติของเหรียญ ธรรมชาติของเหรียญ นี่ครับธรรมชาติของเหรียญเก่า นี่ฮะ ดูมีตะไคร่ตะกันเลยนะฮะมีตะไคร่ตะกันความคมนี่ยังมีอยู่ให้เห็นนะ ถึงจะผ่านการใช้มาแล้ว เหรียญผิวเนื้อตึง ผิวเนื้อตึง ก็พิมพ์ได้สวยนะพิมพ์เป็น3มิติเลยนะ ปั๊มได้สวยมากเลย นี่ครับเหรียญสมัยเก่าเป็นแบบนี้นะ นี่รอยตัดรอยตัด รอยตัดแทบไม่เห็นละ รอยตัดแทบมองไม่เห็นละ มีตะไคร่เขียวๆตะไคร่สีดำสีเขียว เหรียญผ่านการใช้นะแต่ว่า แม่จะเอามาใส่กรอบทีหลังหรือเปล่า ไม่ได้ถามแกนะ อันนี้รอยเจาะ2520โอ้รอยตัดนี่มองไม่เห็นเลยครับ รอยตัดมองไม่เห็นเลย ดูความคมชัดนี่โห นี่ เป็นแท่งเป็นสันเลยนะความคม เนี่ย โอเคครับดูธรรมชาติกันเหรียญเก่า พอมีอันนี้เป็นเหรียญสะสมครับผมเลยเก็บมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน อีกรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็ ในรูปนี่ก็น่าจะสร้างพร้อมกันนะ เนี่ย เหรียญนี้ น่าจะสร้างพร้อมกัน เพราะว่าดูพิมพ์ตรงเนี้ย พิมพ์ รูปหน้าของท่านเนี่ยของหลวงปู่นี่เหมือนกันเลย เป็นพิมพ์เดียวกันเลยแต่ว่าตัวนี้ไม่มีโค้ด แล้วก็รูปทรงคนละอย่างกัน รูปทรงคนละอย่างแล้วก็ ยัน ข้างหลัง ยันข้างหลังก็ไม่เหมือนกัน หรือว่าจะสร้างคนละทีก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเค ผม ไม่แน่ใจนะ วันนี้ให้ดูธรรมชาติ ให้ดูธรรมชาติของเหรียญแท้เก่า เป็นยังไง โอเค ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ